แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่
พัดมาโยนห่วงยางกันไหม เราจะต้องแบ่งกันออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละเท่าๆกัน โดยผลัดกันรับ ผลัดกันส่งห่วงยางให้ฝ่ายตรงข้ามนะ
ได้ได้งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย
พัดรับให้ได้นะ
ฮ่าฮ่าเรารับได้ด้วย ต่อไปเพลินเตรียมรับให้ดีนะ
ได้เลยพัด โยนมาเบาๆนะ เย่ เรารับได้ด้วย
น้องๆสงสัยกันบ้างไหมครับ เพราะเหตุใดห่วงยางจึงเคลื่อนที่ไปได้ และห่วงยางที่เคลื่อนที่อยู่จึงหยุดได้ครับ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องแรง น้องๆควรรู้จักกับคำศัพท์น่ารู้เหล่านี้กันก่อนนะครับ มวลของวัตถุคือ ปริมาณที่วัดความต้านทานต่อการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเฉื่อย ขนาดของแรงหมายถึงความมากน้อยของแรงที่ใช้ในการทำกิจกรรม เมื่อเราออกแรงกระทำต่อห่วงยาง จะทำให้ห่วงยางเคลื่อนที่ได้ในหลายลักษณะ ดังนี้ ออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่อยู่นิ่งๆในมือ เกิดการเคลื่อนที่ครับ โดยความเร็วของห่วงยางที่เคลื่อนที่นั้น จะขึ้นกับแรงที่เรากระทำต่อห่วงยาง ต่อมาออกแรงกระทำต่อห่วงยางที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ให้หยุดการเคลื่อนที่ โดยเราจะออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ทิศทางที่ห่วงยางกำลังเคลื่อนที่อยู่ เราลองมาดูการปั่นจักรยานกันบ้างนะครับ เริ่มจากออกแรงปั่นจักรยานที่จอดอยู่นิ่งๆ ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ จากนั้นก็ออกแรงทำให้รถจักรยานที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยออกแรงปั่นเพิ่มขึ้น รถจักรยานก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแบบนี้ครับ ต่อมาเราจะลองออกแรงกระทำต่อจักรยานในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของจักรยานแบบนี้นะครับ น้องๆสังเกตไหมครับ ว่าจักรยานจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง ช้าลงจนหยุดนิ่งครับ เรามาดูการเล่นปิงปองบ้างนะครับ เริ่มจากการตีลูกปิงปองที่อยู่นิ่งๆในมือไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้าม น้องๆจะเห็นว่าเราออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่อยู่ในมือให้เคลื่อนที่ไปอีกฝั่งของโต๊ะปิงปองนะครับ งั้นต่อมาเราจะลองทำให้ลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่เปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมบ้างครับ ซึ่งเราต้องออกแรงกระทำต่อลูกปิงปองที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดิม ในการเล่นปิงปอง ผู้เล่นแต่ละฝ่ายสามารถออกแรงตีลูกปิงปองที่เคลื่อนที่อยู่ได้ในหลายทิศทางเลยแหละครับทำให้ลูกปิงปองเคลื่อนที่ได้หลายลักษณะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ามาลองเตะฟุตบอลกันเถอะ ให้น้องๆคลิกเลือกระดับในการเตะฟุตบอลเพื่อดูขนาดของแรงในการเตะฟุตบอล ได้เห็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุในลักษณะต่างๆไปมากมายทีเดียวนะครับ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น พี่จะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่ง จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ โดยความเร็วของการเคลื่อนที่นั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่เรากระทำต่อวัตถุนั้นๆ สอง เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เพิ่มมากขึ้นในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สาม เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งได้ สี่ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่เดิมของวัตถุ เราจะต้องออกแรงเพื่อทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ น้องๆเห็นไหมครับว่าแรงมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างไร ถ้าไม่มีแรงมากระทำวัตถุต่างๆก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง วัตถุที่หยุดนิ่งก็จะยังคงหยุดนิ่งต่อไป และวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ก็จะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปในสภาพเดิมอย่างไม่หยุดนิ่งเลยแหละครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
การโหม่งลูกฟุตบอลจากการเตะมุมเข้าประตูเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ไปจากเดิม เอามือรับห่วงยางที่เพื่อนโยนมาเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่ง การผลักรถเข็นที่กำลังเคลื่อนที่เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร เปลี่ยนสภาพเคลื่อนที่เป็นเคลื่อนที่เร็วขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ